อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมเอา สมเด็จนะครับพิมพ์ปกโพนะครับหลังเป็นหลวงพ่อเชิญนะครับวัดโคกทองอยุธยานะครับ เอามาให้ได้ชมเป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ องค์หนึ่งนะครับของอยุธยานะครับผม วัดโคกทองเป็น ศิษย์นะครับสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และหลวงพ่อปานวัด บางนมโคนะครับ และ หลวงพ่อกันวัดพญาตินะครับซึ่งหลวงพ่อเชิญนี่คือ เป็นลูกศิษย์นะครับได้ไปเรียนวิชา อาคมมาถือว่าเป็นเกจิชื่อดัง องค์หนึ่งนะครับแห่งอยุธยานะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับหยิบ มาให้ได้ชมกันนะครับ เหรียญนี้ สร้างนะครับ ครบรอบอายุหลวงพ่อเชิญนะครับ แปดสิบสี่ปีครับ เอามาให้ได้ชมกันวันนี้นะครับ อายุหลวงพ่อนะครับ ครบแปดสิบสี่ปี เหรียญนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ สร้างเนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นสมเด็จเป็นพระที่น่า สนใจอีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเชิญ ก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังองค์หนึ่งนะครับ เอามาให้ได้ชมกันวันนี้นะครับ ครับเรื่อยๆครับช่วงนี้ มีอะไรเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับสอบถามได้ครับแลกเปลี่ยนข้อมูลผมก็ หาแลกเปลี่ยนศึกษาอยู่ตลอดเวลาครับช่วงนี้ เนี่ยครับข้างหลังเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ปกโพนะครับ พระถือว่าเนื้อดีนะครับแต่ว่า ถือว่าหนักอยู่นะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับถือว่า หนักอยู่ประมาณนึงนะครับ ทาง เหรียญนี้นะครับ ถือว่าหนัก ประมาณหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเชิญ ถือว่าสวยงามครับ น่าจะเป็น เทหล่อนะครับองค์นี้ครับ เทหล่อแบบโบราณนะครับองค์นี้ หลวงพ่อเชิญถือว่าเป็นเนื้อหาดีครับเหรียญนี้ครับ ข้างหลังเป็น พิมพ์ปกโพนะครับสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ อืมนะครับข้างหน้าครับผม หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอยุธยา เป็น มีเลขด้วยนะครับกำกับเป็นแปดสี่นะครับแปดสิบสี่ เป็นอายุของหลวงพ่อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับมีอะไรจะอัพมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ หรือมีอะไรสอบถามใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม